สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่อง All Zaa ครับช่องที่เราจะทำการรวบรวมข้อมูลนะฮะสาระดีๆรวมไปถึงเนื้อฟรีมาฝากให้กับคุณผู้ชมครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มีเนื้อฟรีสุดน่ารักมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยครับลิงก์แบบอยู่ใต้ description นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดของฟรีใหม่ๆและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับพอทุกคนกดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับผมเราจะเกิดบริเวณตรงนี้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่ได้เกิดตรงนี้นะครับให้เราเดินมาที่เสาโทรศัพท์ตรงนี้นะครับผมสังเกตนะเสาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับจากนั้นให้เรามาด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับที่มีคนเต้นอยู่สองคนกดเครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับและก็กด play ครับผมพอเรากด play เสร็จแล้วครับให้เรากด ready จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับภารกิจของเรานะครับเราจะต้องเล่นกีตาร์ฮีโร่แข่งกับเขานะครับเราจะต้องกดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเคทุกคนครับให้เรากดตัวอักษรนะครับผม เอ เอส ดี เอฟ นะครับสี่ตัวนี้นะ เสร็จแล้วครับผมเมื่อเราแข่งกับเขาเสร็จแล้วเราก็จะได้รับเหรียญตามมาแบบนี้นั่นหมายความว่าเราได้รับไอเทมฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือเสื้อที่เราทำภารกิจรับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับสามารถรับได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้เท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนี้ไม่สามารถรับได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็รีบๆเข้ามารับกันด้วยนะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย